Mitsubishi Attrage นะคะ ปี 2016 เนาะราคาพิเศษในไลฟ์สดเท่าไหร่จ๊ะพี่เดือน
ราคาพิเศษของเราวันนี้นะคะ ตัวนี้ปี
ใช่
2016 นะตัวนี้ไมล์ 40,000 นะคะ
ใช่
ไมล์วิ่งแค่ 40,000 เอง ราคาพิเศษของเราก็คือ 279,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะ เครดิตดีดาวนะ กู้เต็มฟรีดาวไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ค่างวดตกประมาณ 5,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
นะผ่อนได้นานถึง 84 งวดเลยตัวเนี้ย
ถูกเนาะ
นะผ่อนยาวๆกันไปเลย
ต้องบอกว่าลูกค้าถ้าผ่อนถึง 84 งวดลูกค้าก็จะผ่อนเบามากพี่เดือน
เบามากนะคะตรงนี้
คือบางทีตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบกับทางมอไซค์อ่ะเราก็ยังผ่อนน้อยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนเลยนะคะ อย่างแรกที่เราจะพามาดูเรามาดูก่อนเลย Mitsubishi Attrage ตัวนี้เป็น GLX นะคะ และปีตัวนี้ปี 2016 ราคาแค่ 279,000 บาทเท่านั้นเนาะราคาไม่แพงผ่อน 5,000 กว่าบาท ลูกค้าขาถ้าลูกค้าเอาไปผ่อน 84 งวด ลูกค้าจะผ่อนตกหลักสี่แค่นั้นเนาะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าถูกมากๆแล้วกันแดดกันฝนช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วโรงเรียนเปิด่แล้วนะคะ
ใช่ ใช
ทุกคนต้องใช้รถแล้วเนาะยังไงก็ใครที่กำลังมองหารถที่ราคาประหยัดประหยัดย่อมเยาแนะนำ
นะ ค่ะ
Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสะดวกสบายในการใช้งานวิ่งต่างจังหวัดก็ได้
ค่ะ วิ่งได้หมดค่ะ
คือบางทีมองว่าเครื่อง 1,200 วิ่งต่างจังหวัดไม่ได้
วิ่งจะไหวไหม
ใช่ มาเรามาดูกันก่อนในส่วนของตัว GLX เนี่ยมันแตกต่างแล้วก็มันสวยยังไง เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ตัวนี้เริ่มต้นที่กระจังหน้าก่อน คือกระจังหน้าของเขาถ้าตัว low เนี่ยมันจะเป็น สีดำเนาะพี่เดือนเป็นสีดำแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวท็อปแล้วมันก็จะเป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ
ค่ะ
แล้วความสวยของเขาลูกค้าดูนะ เขามีในส่วนของไฟตัดหมอกกับตัว Daylight เนาะจริงๆเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะตอนดูจากภายในเสร็จ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่าความสวยของเขา Daylight ตรงนี้นะคะ มันจะติดตอนเราตั้งแต่เราสตาร์ทรถเลย คือไฟตัดหมอกเนี่ยเราต้องเปิดถูกไหมแต่ว่า Daylight นะคะ ลูกค้าเราไม่ต้องเปิด คือมันจะสามารถเปิดได้อัตโนมัติของมันเลยเนาะ
ใช่ค่ะแค่เราสตาร์ทเครื่องเปิดสวิตช์นะคะตรงนี้
ถูกต้องคือเพิ่มขึ้นมาตัวนี้ค่ะลูกค้าสวยมากๆนะ ต้องบอกก่อนว่าสวยจริงๆ ในส่วนของตัวนี้ มือจับเนาะ มือจับเขาก็จะมีโครเมียมที่เป็น Attrage แต่ตัวเนี้ยคือจริงๆอ่ะมันเพิ่มความสวยขึ้นมานะคะ แล้วก็กันสีที่เป็นรอยแหวนรอยข้อมือรอยอะไรที่มันสามารถไปโดนเนาะลูกค้า มันก็จะช่วยได้ ตัวนี้สามารถแกะออกแล้วเปลี่ยนใหม่ได้นะ
ใช่มันกันรอยนะ
จะได้ไม่ใช่จะได้ไม่ต้องทำสีไง
การขีดข่วนถูกต้องค่ะ
เพราะว่าเวลาส
โดีย
มือจับเนี่ยโดนแล้วมันก็ต้องทำใหม่
ใช่ โดยทั่วๆไปเนี่ยคือเนี่ยจะโดนใช้งานบ่อยนะคะ
ถูกต้อง
เนี่ยมันจะโดนใช้งานบ่อยมันจะโดนเล็บข่วนมั่งโน่นนั่นนี่นะ
ค่ะ
ขีดข่วนมันก็จะทำให้เป็นรอยเขาก็เลยเอาตัวนี้มาครอบไว้เพื่อว่ามันจะได้ไม่เป็นรอยเนาะแล้วแกะออกถ้ามันเก่ามันโทรมแกะออกเปลี่ยนอันใหม่ได้นะ
ใช่ ด้านหลังนะคะ ไฟด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ นี่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไฟด้านหลังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะกับตัวโลกับตัวกลางนะคะจะเป็นตัวเดียวกันนี่ นะคะตัวนี้ จะเป็นโครเมียม ถ้าเป็นตัว GLX ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะเดี๋ยวนุ้ยจะเปิดด้านหลังให้ดูเนาะ
นี่เลยนะห้องสัมภาระนะสำหรับเก็บของจุของกว้างขวางมากนะรถดูภายนอกดูเล็กจังเลยแต่ทำไมมันดูข้างในแล้วดูกว้างเนาะ
ใช่ ต้อง ใช่ค่ะ
กว้างแบบจุของได้เยอะด้วยนะเนี่ยใส่สัมภาระกระโปรงกระเป๋าเนาะ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปเนาะ ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์รถประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็ วิ่งต่างจังหวัดก็ได้วิ่งในเมืองก็ดีรับส่งลูกได้ทุกอย่างได้หมดสะดวกสบายกันแดดกันฝนนะคะแนะนำคันนี้เลย 279,000 บาทปี 2016 ตัวท็อปเลยนะคะ
ค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าสำหรับตัวท็อปตัวนี้มีอะไรพิเศษขึ้นมาบ้างนะ ตัวนี้เป็นแอร์แบ็กคู่แล้วเนาะเป็นแอร์แบ็กคู่แล้วนะคะนี่หน้าตาของคอนโซลหน้าเขาจะเป็นประมาณนี้นี่เป็นที่วางของนะคะลูกค้าไม่ใช่ก็ช่องเก็บนะถ้าช่องเก็บจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเขาใช้งานแบบ คือจะบอกว่าแทบไม่ได้ใช้อ่ะ เนาะตัวนี้แบบใหม่มากๆเลยนะลูกค้านี่มาดูกันจอของเขา ตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะนี่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้รับโทรศัพท์ได้เปิดโหมดอะไรอยู่ที่ ตรงมือเรานี่สัมผัสได้เลย
นั่งสบายมากไม่ต้องแออัดขายาวก็นั่งได้สบายขาสั้นก็ยิ่งสบายไปใหญ่เลยนะคะเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าพี่เดือนนั่งอยู่เงี้ยหลังตรงนั่ง
ค่ะ
เหลือนะมันไม่ได้เล็กเหมือนจากที่เรามองจากภายนอกเลยค่ะน้องนุ้ย
ใช่ไหม
นะคะตรงนี้นั่งสบายนะเหยียดขาได้สุด เหยียดแขนได้สุดนะคะตรงนี้สบายไม่อึดอัดเลยรถเก๋งที่เราดูภายนอกแล้วใหญ่ๆบางตัวนะขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นั่งยังอึดอัดนะยังแบบ
ค่ะ ใช่
แน่นน่ะติดขาน่ะโน่นนั่นนี่แต่นี่ไม่มีเลยค่ะบอกได้เลยว่านั่งสบายเบาะก็เป็นเบาะผ้านิ่มนั่งสบายมากนะไม่ร้อนไม่อบอ้าวนะคะตรงนี้นะบอกได้เลยนะว่าตัวนี้ซื้อไปมีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะตัวนี้เนาะราคาก็พิเศษ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่
279,000 บาทนะคะค่างวดก็พิเศษลงมาอีก 4,000 กว่าบาทนะไม่เกิน 5,000 แน่นอนคันนี้เนาะและที่สำคัญนะซื้อรถที่กฤษฎากู๊ดค่ะได้เงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 นะคะตัวนี้นะค่ะวันนี้ขอขอบคุณมากๆนะคะลูกค้าที่ติดตามนะคะตั้งแต่ต้นจนจบไลฟ์ของเรานะคะวันนี้พี่นุ้ยกับพี่เดือนขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ที่ติดตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ